สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมกันกันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับวันนี้รายการบ้านและที่ดินนะครับจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังใหญ่นะครับขนาดพื้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตารางวานะครับอยู่ในโครงการที่น่าอยู่นะครับและปลอดภัยอันดับต้นๆของเชียงใหม่เลยนะครับ หลังนี้นะครับอยู่ในโครงการศรีวลีซีเลนเลคนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆเมืองนี้เองนะครับ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะฮะมี การตกแต่งที่ ค่อนข้างมีความเป็นล้านนาหน่อยๆนะครับแล้วก็ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับแล้วจุดเด่นอีกสองจุดหนึ่งก็คือเห็นวิวทะเลสาบแถมยังไม่พอนะครับยังเห็นวิวดอยสุเทพด้วยนะครับคุณผู้ชม นะครับแล้วในบ้านนะครับก็มีต้นไม้ที่ปลูกไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเข้ามาเนี่ยบรรยากาศนั้นร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับในตัวบ้านนะครับจะแบ่งพื้นที่ไว้สองส่วนหลักๆนะครับก็คือบ้านหลักกับเรือนรับรองนะครับเรือนรับรองหลังนี้นะครับก็จำลองสไตล์หลองข้าวนะครับหลองข้าวก็คือยุ้งข้าวในทางภาคเหนือนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าบ้านหลังไหนนะฮะมียุ้งข้าวเท่ากับว่าบ้านหลังนั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหารไม่ขัดสนนะครับซึ่งหลังนี้เนี่ยก็ทำเป็นเรือนรับรองนะครับชั้นล่างก็เป็นโถงโล่งๆเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับสำหรับ ต้อนรับเพื่อนนะครับหรือแขกต่างๆที่เราจะมาจัดพื้นที่สังสรรค์ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ชั้นบนนั้นเป็นห้องนอนนะฮะเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีพื้นที่ครัวเล็กๆนะครับแล้วก็มีห้องน้ำนะครับในตัวด้วยนะครับก็จะมีความเป็น ลอฟมาปนด้วยนะครับบางส่วนนะฮะ ก็สามารถหาในแผนที่ได้นะครับโครงการซีรีเลคนั้นค่อนข้างที่จะดังเลยนะครับท่านที่ ส่วนใหญ่แล้วมาหาบ้านที่เชียงใหม่มักจะเข้ามาชมโครงการนี้ก่อนนะครับบ้านใหม่นะฮะบ้านใหม่ที่ที่นี่เนี่ยราคา ที่ขายกันล่าสุดก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะครับที่เห็นเห็นกันนะฮะหลังนี้ถือว่าทำไว้ครบทำไว้ดีเลยนะครับเจ้าของนั้นใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไม้ต่างๆนะครับอันนี้แค่เรือนรับรองนะครับคุณผู้ชมตัวบ้านหลักนั้นมีการตกแต่งด้วยไม้สักทั้งหมดเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะเห็นวิวดอยสุเทพนะครับดอยที่ท่านเห็นอยู่ก็คือวิวดอยสุเทพนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือนั้นจะเห็นเลคด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากบ้านหลักนะครับ ที่นี่นะครับมีโครงการที่อยู่ในตัวซีดีเลคเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลายโครงการเลยแล้วก็หลายร้อยหลังคานะครับ ในส่วนด้านบนนะฮะก็เป็นพื้นที่ห้องนอนนะครับ แล้วก็เจ้าของนะครับเวลาไปเที่ยวในที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆ ไปเจอโรงแรมระดับห้าดาวนะครับ มุมนั้นมุมนี้สวยๆก็เอามาปรับนะฮะมาปรับมาใช้มาตกแต่งในตัวบ้านนี้นะครับ ก็อยู่แล้วไม่เบื่อนะครับ ถึงแม้จะมีงานไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่การออกแบบการใช้ประโยชน์ต่างๆ นั้นค่อนข้างผสมผสานกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นสองนะครับ ก็มีภาพวาดต่างๆนะครับ ซึ่งวาดด้วยมือนะครับ แล้วข้างในบ้านหลังนั้นมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม สนใจนะครับมาชมบ้านได้ทุกๆวันเลยนะฮะ สามารถนัดล่วงหน้าได้นะครับ ขอนัดล่วงหน้าก่อนนะครับ ประมาณสองวันนะฮะ จากจุดนี้นะครับในตัวบ้านนั้นค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับ ข้างเคียงบ้านหลังอื่นๆนั้นจะไม่มีบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ที่ทางโครงการให้มาแค่ต้นเดียวนะครับ หลังนี้ก็มีการลงต้นไม้ <coughs> ไว้เองนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ต้นไม้ต้นต่างๆนะครับ ตอนเอามาไม่ได้โตอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆปลูกแล้วปลูกแล้วก็บ่มเพาะจนโตขนาดนี้นะครับ ในส่วนของบ้านหลักนะครับ หน้าบ้านก็จะเจอเป็นงานตกแต่งด้วยไม้นะครับ ประตูหลังใหญ่เลยนะครับ ตัวบานประตูนะฮะก็เป็น <coughs> วงกบไม้นะครับ แล้วมีการเสริมด้วยแผ่นไม้ตรงขอบขอบประตูนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็น เอกลักษณ์ส่วนตัวของบ้านนะครับ ในบ้านนะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเตาผิงนะครับ ซึ่งใช้หินจริง แต่ว่าเป็นเตาผิงแบบจำลองนะครับ ด้านขวาตรงนี้ก็มีพื้นที่เล็กๆนะครับ ให้แขกนะครับมานั่งตรงนี้ได้นะครับ เลยเข้ามาด้านในนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่รับประทานอาหาร ซึ่งตัวโต๊ะชุดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นะครับ แล้วก็ตัวโต๊ะนั้นก็มีการออกแบบทำไว้เองทั้งหมดเลยนะครับ ภาพวาดด้านซ้ายมือนะฮะ ด้านซ้ายมือนี้ก็เป็นภาพวาดที่ บรรจงวาดอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยนะครับ เดี๋ยวเราแวะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เก้าอี้นะครับ อย่างที่เรียนแจ้งไปนะฮะ ก็คือท่านอาจจะไม่เห็นในบ้านหลังอื่นๆนะครับ ก็จะเจอที่บ้านหลังนี้ โต๊ะนี่ก็จะเป็นไม้ที่เป็นไม้เก่าแก่นะครับ ก็เอามาผ่าครึ่งนะฮะ แล้วก็ทำเป็นโต๊ะ ซึ่งยังคงความเป็นธรรมชาติของเขาอยู่นะครับ ในจุดนี้ก็ทำเป็นฝ้าหลุมนะครับ ปนกับตัวความเป็นความสมัยใหม่นะฮะ แล้วต่อเนื่องจากพื้นที่โถงนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็เป็นพื้นที่รับแขก ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ซึ่งสามารถสไลด์ปิดเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวระหว่างในตัวบ้าน แล้วก็ห้องโถงห้องนี้นะครับ อันนี้เป็นห้องรับแขกก็ได้ห้องดูทีวี หรือห้องพักผ่อนก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีความต่อเนื่องจากตรงหน้าบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถให้แขกนะครับเข้ามาจากหน้าบ้านทางนี้ได้นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บก็เข้ามาห้องนี้เลยนะครับ ก็กั้นไว้ความเป็นส่วนตัวระหว่างห้องรับแขกโซนนี้กับโซนด้านในนะครับ ด้านนอกบ้านนั้นยังมีการจำลองของตัว ประตูท่าแพนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตอนท้ายคลิปนะครับ ห้องน้ำในแต่ละห้องนะครับก็มีการตกแต่งไว้ค่อนข้างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูห้องน้ำนะครับเดิมเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ทำประตูห้องน้ำใหม่นะครับพวก โต๊ะ พวกเคาน์เตอร์ต่างๆที่เป็น ในห้องน้ำเนี่ยนะฮะก็เป็นการออกแบบด้วยไม้สักเองทั้งหมดแล้วก็บานกระจกนะครับข้างๆนั้นก็จะมีการเอาไม้ไผ่นะครับมาสานสานสานนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นธรรมชาติเข้าไปนะฮะ อันนี้คือห้องน้ำรับแขกนะครับคุณผู้ชมก็จะมีพวก หินนะครับมาตกแต่งไว้ด้วยนะฮะ ตัวพื้นนะครับก็เป็นพื้นไม้สักแท้นะครับเจ้าของนั้นมีความตั้งใจที่จะตกแต่งนะฮะหลังนี้ไว้เป็นบ้านพักรับรองแล้วก็บ้านพักส่วนตัวในยามที่ขึ้นมาที่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าปัจจุบันนั้น ไม่ค่อยได้มานะครับบ้านก็ปล่อยทิ้งไว้ แต่ในตัวบ้านนะครับยังคงความใหม่อยู่นะฮะยังคงใหม่และยังมีกลิ่นไม้โดยเฉพาะห้องน้ำนะครับเราเข้าไปเนี่ยจะมีกลิ่นไม้นะฮะกลิ่นของไม้สักนะครับปนเข้ามาด้วยนะฮะ ครัวนั้นจะอยู่ด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ต่อเนื่องนะครับด้านในก็ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะฮะ ประตูทุกบานนะครับก็จะเป็นประตูไม้สักหมดนะฮะอันนี้เป็นห้องน้ำที่ใช้ในบ้านนะครับ ท่านที่กำลังพอไหวก็ลองมาชมมาดูได้ถ้าไม่ไหวก็ดูเป็นไอเดียนะครับ เจ้าของนั้นเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวไปนั่นไปนี่นะครับก็จะหยิบไอเดียจากจุดต่างๆนั้นมาใส่ไว้ในบ้านหลังนี้นะครับ ด้านขวานี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นตรงชั้นสองนะฮะคุณผู้ชมประตูที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือประตูห้องเก็บของนะครับตั้งแต่ผมไปถ่ายบ้านมาน่าจะเป็น ประตูห้องเก็บของที่ดูดีที่สุดแล้วล่ะครับเท่าที่เคยเห็นมา เดี๋ยวเราขึ้นไปตรง ชั้นสองก่อนนะฮะก่อนที่เราจะตัวครัวด้านหลังนั้นเดี๋ยวผมจะวกนะครับ ให้คุณผู้ชมดูตรงท้ายๆคลิปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้ขึ้นมาชั้นสองนะครับก็ยังเป็นโถงขนาดใหญ่นะฮะซึ่งมีทั้งหมดสามห้องนอนอยู่ชั้นบนด้วยกันนะครับ งานตกแต่งทุกอย่างนะฮะก็ ทุกชิ้นนะครับของทุกชิ้นนั้นได้บรรจงเลือกนะครับแล้วก็งานไม้ที่ทำที่นี่นะครับที่นี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นช่างฝีมือนะครับช่างฝีมือที่นี่เขาจะเรียกว่าเป็นสลานะฮะสลาก็คือช่างฝีมือที่เดี๋ยวนี้เนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับที่จะได้ช่างดีๆแบบนี้นะครับหรือท่านถ้าท่านมาอยู่แล้วนะครับอยากจะได้ช่างเนี่ยมาทำงานต่อก็เพิ่มเติมต่อเติมเนี่ยสามารถทำได้นะครับในส่วนของต้นไม้ต่างๆนะครับก็จะสูงจรดชั้นสองนะครับ เราออกมาเนี่ยจะมีความร่มรื่นนะครับในส่วนที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้ก็คือเป็นพื้นที่ในบ้านนะครับ ตัวฝ้าของชั้นสองนะฮะตัวฝ้าด้านบนนั้นก็เอาเป็นไม้ ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่อบนะฮะอบอบน้ำยานะกันพวกปลวกต่างๆนะครับก็มาทำ เป็นฝ้านะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่แต่งโทนเป็นโทนสีขาวนะครับมากับฝ้าหลุมสูงๆนะเวลามาอยู่ตรงนี้ ก็จะไม่ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับฝ้าหลุมเวลาทำก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาจากฝ้าปกตินะครับในส่วนตรงนี้ก็ ต่อเนื่องออกไปตรงระเบียงด้านหลังนะครับมี ห้องน้ำที่แต่งเป็นโทนสีขาวเพราะว่าห้องนี้เนี่ย ให้เด็กผู้หญิงอยู่นะครับก็จะชอบโทนสีขาว จากตัว ตัวห้องนี้ออกมานะครับก็จะเป็นระเบียงนะครับซึ่งจะมองเห็นวิวทะเลสาบของตัวโครงการนะครับตัวโครงการซีรีเลคนี้จะมีทะเลสาบค่อนข้างใหญ่นะครับซึ่ง มีไม่กี่หลังนะครับที่จะได้วิวทะเลสาบแล้วก็วิวดอยสุเทพวิวดอยสุเทพตรงนี้นะฮะมี ต้นไม้บังไว้นะครับถ้าท่านอยากจะได้เห็นวิวเต็มๆก็อาจจะต้องตัดตัดต้นไม้แต่งกิ่งต้นไม้ออกมาอีกนิดหนึ่งนะครับ กระจกที่ท่านเห็นนั้นก็คือเป็น ในส่วนของ ห้องเสื้อผ้านะครับซึ่งจะเจาะทะลุผนังให้ตัวห้องตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันล่นออกจากตัวห้องเนี่ยออกไปด้านนอกนะครับเพื่อเพิ่มความกว้างของห้องนะฮะ ตัวฝาต่างๆคือเดิมเนี่ยตอนที่ได้บ้านมาเป็นบ้านเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะฮะ พวกฝาไม้ต่างๆเนี่ยก็ใส่ใหม่หมดเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ก็ทำเป็นตกแต่งมีความเป็นล้านนานะครับซึ่งอยู่แล้วไม่เบื่อนะฮะถ้าเป็นไม้ทั้งหมดเนี่ยเวลาเราอยู่เราจะรู้สึกว่าเออมันจะ มันจะเป็นไม้เกินไปนะครับแต่นี่มีการผสมผสานนะครับระหว่างงานไม้และงานปูนนะครับอยู่แล้ว อยู่สบายนะฮะ ต่อเนื่องมาทางนี้นะครับก็มี ห้อง walk-in closet ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เลยเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวด้านใต้ฐานของ ด้านใต้ฐานของอ่างล้างหน้านะฮะก็จะมีทำเป็นไม้ไผ่ไว้ภาพวาดนะครับภาพวาดที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นภาพวาดที่ ใช้ คนวาดเนี่ยประมาณสาม สามเดือนเลยนะครับ สามถึงสี่ เดือนเลยซึ่งในในบ้านเนี่ยมีเป็นสิบ สิบภาพเลยก็จะให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับ อันนี้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับใหญ่ๆเลยนะฮะมีเสื้อผ้าเนี่ยใส่ได้จุใจเลยนะครับคุณผู้ชม ต่อจากห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สามกันนะฮะ ห้องนอนที่สามก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ ตัวบานจับไอ้ตรงที่จับของประตูนะครับ ก็เป็นรูปช้างนะ อันนี้ก็ออกแบบ เอ่อ เอามาใส่ใหม่นะฮะ ห้องนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะครับ ทุกห้องนะฮะจะมีห้องน้ำในตัวหมดนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในโครงการของศรีวลีเนี่ยจะมีบ้านลักษณะนี้อยู่ ซึ่งเท่าที่ดูๆมานะครับ มันจะเป็นบ้านบ้านไม้ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ แล้วก็ระบบกำจัดปลวกนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ใส่ไว้เต็มเต็มเลยนะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปชมตรงข้างๆบริเวณบ้านกันนะฮะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยครัวเนี่ยผมจะไว้ตรงด้านหลังสุดเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ ใน ในแต่ละด้านของบ้านนะฮะก็จะมีต้นไม้นะครับ แล้วต่อเนื่องมาทางด้านนี้ก็เป็นพื้นที่บาร์บีคิวนะครับ สำหรับแขกต่างๆนะครับ ถ้าเรามีแขกก็อยู่ในห้องรับแขกที่เราพาชมเมื่อสักครู่นะครับ แล้วเดินออกมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยสามารถสังสรรค์ปาร์ตี้ได้นะครับ ปิ้งหมูปิ้งบาร์บีคิวในช่วงของฤดูหนาวนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็เข้าใกล้ฤดูหนาวแล้วนะครับ แล้วก็ มองไปทางนู้นเนี่ยยังเห็นวิวดอยสุเทพอยู่นะครับ ต่อเนื่องมาทางด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็มีการจำลองแบบของประตูท่าแพนะครับ ซึ่งยกมาทั้งประตูแล้วก็ให้ช่างเนี่ยนะฮะออกแบบนะครับ ทำเป็นตัวประตูท่าแพเลยนะฮะ ยกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนงานภายนอกนะครับ ในแต่ละส่วนก็จะมีทั้งงานไม้ งานอิฐนะครับ ซึ่งตกแต่งไว้ให้เข้ากับธรรมชาตินะฮะ รอบๆออกมาด้านหลัง นี่ อันนี้คือด้านหลังบ้าน ครัวเนี่ยเป็นครัวไทยขนาดใหญ่นะครับ ครัวไทยขนาดใหญ่จะอยู่ด้านนอกบ้านตรงนู้นนะฮะ ครัวจะอยู่ตรงนี้ซ้ายมือนี่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพา พาคุณผู้ชมดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ มีห้องของ แม่บ้านนะฮะ ห้องแม่บ้านก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า อันนี้เป็นห้องน้ำของแม่บ้านนะครับ แล้วก็จะมีห้องนอนของแม่บ้านนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จัดไว้เป็นเตียงไม้สักให้แม่บ้านด้วยนะครับคุณผู้ชม ส่วนของหน้าบ้านนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านนี้ เดี๋ยวเราออกจากตัวบ้านปุ๊บก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะฮะว่าบรรยากาศที่อยู่ในบ้านกับนอกบ้านเมื่อก่อนในบ้านหลังนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนที่ซื้อมาเป็นโครงเปล่าๆแล้วก็ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะอยู่ในโครงการศรีวลีนะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศน่าอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมตรงครัวอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ครัวเนี่ยนะฮะต่อเนื่องจากในบ้านออกมานะครับ ซึ่งจะแยกไว้ต่างหากนะครับสำหรับท่านที่ เพื่อเพิ่มเพื่อเพื่อไม่ให้กลิ่นนั้นเข้าในตัวบ้านนะครับ ก็ไม่เน้นเท่าไหร่ที่จะ ทำเป็นครัวหนักเอ่อครัวในบ้านนะครับ ก็ครัวหนักก็จะไว้ด้านนอกแล้วก็มาเสิร์ฟด้านในนะครับ ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าหากสนใจนั้นมาชมบ้านหลังนี้ได้นะครับนัดชมล่วงหน้าได้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ฝากหลังนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ